วันนี้ซื้อผักมาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกงผักกินกัน เดี๋ยววันนี้จะทอดปลาด้วยค่ะ ปลาตัวเล็กๆ ยอดน้ำเต้าเด็ดเสร็จแล้ว ก็ตำพริกแกงค่ะ ตอนแรกจะแกงแค่ผักอย่างเดียวกลัวไม่อร่อยค่ะ ใส่หมูลงไปด้วยนิดนึง เหมือนว่าฟักทองมันจะเยอะไปเนาะ แต่หั่นแล้วอ่ะใส่ไปให้หมดเลยละกัน รอฟักทองสุกก็ไปเด็ดยอดแมงลักค่ะ ทีนี้ก็หันไปเห็นเห็ดค่ะ ซื้อเห็ดมาด้วยทุกคน ซื้อมาแล้วก็ใส่มันลงไปด้วยค่ะ ทีนี้ก็มาลุ้นความมั่วค่ะ ว่ามันจะอร่อยไหม ก็กินได้ค่ะทุกคนอร่อยอยู่ อกไก่ค่ะ เอามาสับแล้วก็ผัดกับกะหล่ำเป็นโปรตีนเนื้อขาว เสร็จแล้วผัดกะหล่ำอันนี้เราจะปรุงรสไม่เยอะนะคะ ต่อมาก็มาทอดปลาค่ะ ปลาตัวเล็กๆ เสร็จแล้วกรอบๆน่ากินมากเลย ตักแกงใส่ถ้วยค่ะ ตอนตักก็ขำๆตัวเองค่ะ คือจะแกงผักหรือจะแกงฟักทอง ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราไปกินกับปลาทอด กับข้าวพร้อมแล้วค่ะทุกคนไปกินข้าวกันค่ะ วันนี้ข้าวไม่ได้ใส่อัญชันนะคะ ตักข้าวมานิดเดียวเพราะว่าเราจะไปกินแกงฟักทองเล่นค่ะ เห็นว่ามันมั่วๆแบบนี้แต่รสชาติมันอร่อยอยู่นะ จริงๆไม่หลอก